สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 5 เมษายน 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานทะลุแนวต้านสำคัญ 2,000 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ แล้วก็ปิดตลาดที่ 2,019 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาถึง 35 ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดของราคาทองคำในปีนี้แล้วนะคะ ปัจจัยหนุนเนี่ยมาจากความกังวลว่าเศรษฐกิจอเมริกาน่าจะเกิดภาวะถดถอย ตลาดมีการคาดการณ์ว่าการประชุมเฟดในครั้งหน้าก็คือเดือนพฤษภาคมเฟดน่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถ้าดูข้อมูลจาก Fed Watch Tool เนี่ยโอกาส 60% ที่เฟดไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดประเมินว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ค่ะ เมื่อวานเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงบอนด์ยูอเมริกาปรับตัวลดลง เป็นผลจากที่จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนกุมภาพันธ์ของอเมริกาเนี่ยลดลง เหลือ 9.93 ล้านตำแหน่ง ตัวเลขเนี่ยลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 แล้วก็ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี ส่วนยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมีนาคมก็ลดลง 0.7% ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะลดลง 0.4% สำหรับกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้นะคะ ก็จะมีการจ้างงานภาคเอกชนเดือนมีนาคมของอเมริกานะคะเป็นตัวเลขของ ADP ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 208,000 ตำแหน่งค่ะ ขณะที่ตัวเลขอื่นๆนะคะจะมีดัชนี PMI ภาคบริการเดือนมีนาคมของ ISM ตลาดก็ประเมินว่าน่าจะออกมาลดลงเหลือ 54.5 นะคะตัวเลขทั้งสองตัวถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญนะคะภาคการบริการเนี่ย ก็เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยประมาณ 80% ได้นะคะถ้าเกิดตัวเลขออกมาไม่สู้ดีเนี่ย ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนทองคำได้อยู่ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะในช่วงกลางวันอาจจะมีแรงเทขายออกมาเล็กน้อยนะคะแต่ก็มองว่าเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นได้ต่อ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังขึ้นอยู่กับ ข้อมูลตลาดแรงงานของอเมริกาในสัปดาห์นี้เป็นหลักพอสมควร ทองคำนะคะมองว่าแนวต้านระยะสั้นเนี่ย 2,025 ดอลลาร์ถึง 2,030 ดอลลาร์ แล้วก็ 2,040 ดอลลาร์นะคะแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 2,050 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับ 2,000 ดอลลาร์แล้วก็ 1,990 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งนะคะเมื่อวานขายออก 32,050 บาทเพิ่มขึ้น200 บาท แนวรับให้ไว้ 32,200 บาท 32,100 บาท แนวต้าน 32,600 บาทถึง 32,650 บาทแล้วก็ 32,750 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะมีอยู่น่าจะถือต่อไปได้นะคะแล้วก็ปรับตัวลง ยังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะทองคำนะตอนนี้เป็นขาขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ หลังจากที่ทะลุ แนวต้าน 1,990 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเคลื่อนไหวในกรอบ ที่เป็นสามเหลี่ยม แนวต้านนะคะอย่างที่เรียนไปก็คง 2025 ถึง 2030 ดอลลาร์นะคะจุดตรงนี้อาจจะขายทำกำไรไปบางส่วน แล้วก็ เข้าซื้อเก็งกำไรที่ 2,000 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,990 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 20 สตางค์นะคะอยู่ประมาณ 34 บาท เงินบาทวันนี้น่าจะทรงๆตัวแล้วก็อาจจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แนวรับให้ไว้ก็ 33 บาท 50 สตางค์นะคะแนวต้าน 34 บาท 30 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ